คลิปนี้นะคะเรากำลังมาทบทวนวิธีการสร้างเพจ Facebook ค่ะ เข้ามาในส่วนของ Facebook นะคะที่มีอยู่แล้ว ทีนี้ Facebook เราเนี่ยนะคะเป็นเป็นเป็น Facebook ส่วนตัว เราเข้าที่เพจค่ะ เข้าที่เพจเสร็จนะคะ ให้เราไปใช้คำว่าสร้างค่ะ เมื่อเข้าไปที่สร้างนะคะเขาก็จะถามว่าการสร้างเพจของคุณน่ะนะคะเป็นอะไรยังไงนะคะ ให้เรากดที่เริ่มต้นใช้งานค่ะ ทีนี้นะคะตอนนี้ก็เตรียมไว้เลยค่ะอ่าเป็นเรื่องของการสร้างนะคะเอ่อการสร้างเพจคือตรงกับชื่อของเรานะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นการสร้างนะคะเอ่อเขาจะใช้คำว่าชื่อเพจที่เราต้องการนะคะจะเป็นเรื่องของเอ่อเพื่อนหมาเพื่อนแมวหรือน้องหมาน้องแมวอะไรต่างๆนะคะ ก็คือตั้งชื่ออย่างที่เราใจเราต้องการสื่อสารเกี่ยวกับงานที่เราจะทำค่ะ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยเอามันมืดนะคะได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งชื่อแต่ของจี้จะตั้งว่านะคะ ทบทวนการสอนนะคะ จี้ใช้เป็นชื่อว่าทบทวนการนะคะการสอนสร้างเพจค่ะนะคะทบทวนการสอนสร้างเพจนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็กดถัดไปค่ะ เมื่อกดถัดไปก็ค้นหาหมวดหมู่นะคะ ว่าเราต้องการเป็นหมวดหมู่อะไรนะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเว็บบล็อกส่วนตัว ส่วนถ้าเป็นอ่าอย่างอื่นเราก็เลือกเอานะคะ แล้วก็กดถัดไปให้ให้เลือกกลุ่มหมวดหมู่ของการสร้างเพจค่ะ หลังจากนั้นมีเว็บไซต์หรือไม่ ถ้าบอกว่าไม่มีเว็บไซต์แล้วก็อ่ากดถัดไป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องรูปภาพและโปรไฟล์ค่ะนะคะ เราก็เลือกภาพนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการสอนการสร้างภาพนะคะ ภาพโปรไฟล์นะคะ ภาพโปรไฟล์จะเป็นภาพแนวนอนนะคะ เดี๋ยวจะหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อนเป็นตัวอย่างนะคะ แล้ววิธีการสร้างนะคะไอ้หามันก็จะขึ้นเป็นภาพปกนะคะ แล้วก็รูปนะคะรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ เดี๋ยวก็จะสอนวิธีการสร้างรูปโปรไฟล์ใน InShot นะคะ แต่ตอนนี้จะเลือกตัวนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มีการปกเพจนะคะ แล้วก็โปรไฟล์เพจเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ง่ายๆตรงนี้เองค่ะ เพียงไม่กี่นาทีนะคะ ก็สามารถที่จะมีนะ มีตัวนะคะตัวเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้ามานะคะ ในส่วนของ Messenger เรียบร้อย สามารถที่จะกดแชร์ได้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ แค่ไม่กี่นาทีก็สามารถสร้างนะคะสามารถที่จะสร้างเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างกดถัดไปก่อนนะคะ จะแก้ไขหรือไม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เท่ากับว่าเรามีเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องการแก้ไขเราก็ออกมา ทีนี้เราก็มาเช็คค่ะว่าเพจเราอยู่ตรงไหนอ่า รายรายรายชื่อเพจนะคะ ก็จะมีการ ขึ้นมาตามนะตามลำดับของการสร้างเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ไปดูค่ะว่าเพจเราอยู่ตรงไหนอ่าเรามีเพจแล้วทบทวนการสอนสร้างเพจง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยขอให้ทุกคนสนุกในการสร้างเพจนะคะ